เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าต้นที่เอามาลงปลูกเกือบเดือนที่แล้วครับ ต้นไหนยังมีชีวิตรอดอยู่บ้าง สามต้นทนแล้งของเรายังอยู่นะครับ ผมลงต้นอะไรไว้หายไปเลย หรือว่าลืมลงครั้งที่แล้ว กระถินเทพานะครับ แต่ข้างบนทำไมมันเป็นอย่างงี้ นี่ทนเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะไม่รอดละ ต้นนู้นทำท่าจะตายครับ แต่ต้นนี้ไม่ตาย อู้โตไวมากเลยครับ ต้นนี้สวยเลย โตเร็วลูก สวัสดีครับ พบกับช่อง ChinAnn Always นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาปลูกป่าต่อนะครับ ลืมเอาตัว <laughs> ขาตั้งกล้องมานะครับ ก็เลยต้องถือเอาอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับที่ผมเอามาก็จะเป็นเลือกต้นไม้ที่สามารถกินได้นะครับ ก็จะมีน้อยนามะนาว อินทผลัม พริกไทย ลูกหว้านะครับ เพราะว่าเนี่ยต้นไม้เซตเนี่ยทั้งเซตเนี่ยผมเป็นคนปลูกเองนะครับ ขยายพันธุ์เอง จะมีก็แต่ว่านรางจืดนะครับ ที่น้องที่บริษัทน้องต่อนะครับ เขาชำมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ไปวางตามจุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะเริ่มลงมือปลูก โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เอาต้นไม้ไปวางไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าต้นที่เอามาลงปลูกเกือบเดือนที่แล้วครับ ต้นไหนยังมีชีวิตรอดอยู่บ้าง พอดูเผินๆเนี่ย ตายไปหลายต้นแล้วเหมือนกันครับ เพราะว่าต้นเขาอาจจะเล็กเกินไปครับ สามต้นทนแล้งของเรายังอยู่นะครับ สักทอง ประดู่ป่านะครับ แล้วก็พยุงนะครับ ถึงแม้ว่าสีเขาจะซีดไปหน่อยนะ ต้นแดงก็ยังอยู่นะครับ ถือว่าทน แล้งใช้ได้ครับ นี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นหลุมพอนะครับ ยังเยอะอยู่แต่สังเกตใบสลดหมดเลยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยใช้เลี้ยงแบบเทวดาช่วยเลี้ยงครับ คือ ปลูกทิ้งไว้เลยครับ อันนี้น่าจะจำปาทองไม่ก็อินทนิลนะครับ เริ่มแย่แล้ว ขาดน้ำครับ อันนี้น่าจะเป็นมะฮอกกานีนะครับ ยังไหวอยู่ขนาดต้นเล็กนะเนี่ย กฤษณากลายเป็นกฤษณอนไปแล้ว เดี๋ยวต้องเอาดินมาโปะหน่อยครับ แต่ก็ยังไม่ตายนะครับ ปลูกไว้ในที่ลำไรนะครับ แดดต้มหน่อย ตรงนี้ใต้ต้นมะขามป้อมนะครับ เฮ้ย ตรงนี้ ผมลงต้นอะไรไว้ หายไปเลย หรือว่าลืมลงครั้งที่แล้ว จำไม่ได้ครับ อันนี้ปัญหาแรกเลยก็คือจำไม่ได้ว่าลงต้นไหนไว้ตรงไหนบ้างครับ ตอนนี้ยังอยู่นะครับ มีผีเสื้อด้วย ปล่อยเขาไว้อย่างงี้แหละ ธรรมชาติ นี่น่าจะเป็นจำปาทอง มีไผ่อายุประมาณปีกว่าๆครับ นี่กฤษณา โอ้โห งามเลยครับ ยังอยู่ กฤษณาต้องไว้ใต้ร่มนะครับ ใต้ลำไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพรวมไกลๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ เขาอยู่ระหว่างมะขามป้อมสองต้นนี้นะครับ โอ้ ยางนาก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ตาย ฝั่งโซนแรกนี่ใช้ได้เลย นี่พยุงที่ผมเพาะไว้ครับ ต้นแม่เขาก็ อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมเอามาเพาะไว้ นี้น้อยหน่าครับ ยังอยู่ทนนะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจ อ๋อ น่าจะเป็นพยอมครับ พยอมก็ยังรอดนะครับ นี่น่าจะเป็นลิ้นจี่ ยังรอดอยู่ครับ มะฮอกกานีครับ มะฮอกกานีรอดหมดเลยนะฮะ ขนาดต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ครับ สำหรับปัญหาที่พบนะครับ ก็คือจำชื่อต้นไม้ไม่ได้ครับ ว่าตัวเองเนี่ยปลูกต้นอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ผมไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะครับ ก็เลยจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครมือใหม่เหมือนผมนะครับ ก็ควรจะเขียนป้ายปักเอาไว้นะครับ ว่าต้นนี้ต้นนี้ต้นอะไรหรือมาร์กเอาไว้ในคอมหรือสมุดหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ตัวเองถนัดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนที่สองกันต่อครับ ครับ สำหรับโซนที่สองนะครับ ต้นพยุงนี่ยังอยู่นะครับ สักก็ยังอยู่นะครับ โอ้ แต่เหมือน เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนไฟไหม้เลย อันนี้น่าจะเป็นกฐินเทพานะครับ แต่ข้างบนทำไมมันเป็นอย่างงี้ แต่ข้างล่างยังอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบตัดเขาไว้ดีกว่า เผื่อเขาจะแตกยอดแล้วก็รอด แตกยอดใหม่นะครับ อาจจะรอดนะครับ ไม่ใช่ประดู่ป่า น่าจะเป็นโยมหอมนะครับ โยมหอมนี่ก็ทนใช้ได้ เป็นพวกมะค่าโมงครับ ไม่ก็หลุมพอครับ นี่ก็เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นะครับ ไม่หลุมพอก็มะค่าโมงครับ ยังอยู่หมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้แดงครับ แตกยอดใหม่แล้ว อันนี้คล้ายๆอินทนิลเลยครับ ครับ ก้ามปูหรือว่าจามจุรีนะครับ ใบเขาสลดหมดเลยครับ ฝนน่าจะไม่ได้ตก โอ้ ยาสูบจริง นี่ยางนาพระเอกของเราครับ ยังอยู่นะครับ อ๋อ นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับ เอ๊ะ ทรงเหมือนยางนาเลย เหมือนต้นนี้จะตาย เดี๋ยวผมเอาต้นว่าครับมาซ่อม นี่น่าจะเป็นพยอมนะครับ อันนี้น่าจะประดูป่านะครับ นนทรีก็ยังรอดอยู่นะครับ ทั้งสองต้น แต่ว่าต้นนี้ดูโตขึ้นเยอะเลย ทั้งทั้งที่ปลูกที่ใกล้กันนะครับเนี่ย ต้นนี้ทำไมไม่โตไม่รู้ มะยงชิดจิ๋วก็ยังรอดหมดนะครับ ดูครับจิ๋วจริง ต้นเท่าตะตุ่ม มะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่ทนเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะไม่รอดละ ยังรอดอยู่ครับ แต่ว่าแตกยอดหรือยัง เหมือนกำลังจะแตกยอด เจี๊ยบแดงแจ๋วแหววจริงๆครับ แน่นอนมาก โตไวเลยอ่ะ โอ้ตะเคียนครับ ยังรอดแต่ว่าเหมือนจะเหมือนจะอีกไม่นาน เพราะว่าเขาไม่แตกยอด จะไหวไหมเนี่ยเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าตะเคียนทองจะรอดไหม โอ้ไผ่ผม แทงหน่อสวยเลย แจ๋วแจ๋ว ส่วนนู้นก็จามจุรีอีกต้นนะครับ รอดหมดสองต้นนะครับ ที่ปลูก ไม่มาลุมดูเศร้าจัง ไม่แตกยอดด้วย เด็ดหน่อยแล้วกัน เพื่อจะแตกกิ่ง แตกยอดออกมาใหม่ คลองช่วงนี้ก็น้ำน้อยครับ ฝนเริ่มตกแล้ว ก็น่าจะเดี๋ยวน่าจะเยอะกว่านี้ครับ นนทรีเป็นผลหมดแล้วให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเมล็ดนี่พริกไทยครับเดี๋ยวจะมาฝากไว้กับพี่นนทรีเขาวรเพชรนะครับ ยังไหวครับยังไหวนี่ครับพี่ลังกาสาครับ สวยสวยยางนาโซนนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับ กฤษณานะครับก็ยังดูดีนะครับยางนาโซนนี้มีชีวิตอยู่ทั้งสองต้นนะครับ ต้นนี้สวยเลยยมหอมนะครับแตกยอดอ่อนแล้วสบายใจหน่อยกฤษณาต้นนี้ก็ยังไม่ตายนะครับสรุปว่ากฤษณาเนี่ย ยังไม่ตายหมดเลยนะครับทั้งสี่ต้น อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาปลูกใส่นะครับว่านลางจืดนะครับ เขาบอกว่าแค่กินเคี้ยวใบนี้ก่อนนะครับก่อนดื่มสุราก็ไม่เมาละไม่รู้จริงหรือเปล่า นี่อันนี้โอ้โห กระถินเทพาครับต้นนนทำท่าจะตายครับแต่ต้นนี้ไม่ตาย อู้โตไวมากเลยครับเลยเข่ามาแล้วครับไวมากเลยต้นนี้โอ้โห สงสัยจะชอบที่ตรงนี้ครับนี่ตะเคียนทองต้นนี้สวยเลยโตเร็วลูกอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับตรงนี้ใกล้มาก นี่ครับผมแอบแยกเง่าผักกูดที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะมาลองลงที่ตรงนี้ดูครับทดสอบดูก่อนว่าเขาชอบที่ตรงนี้ไหมครับถ้าโอเคเดี๋ยวจะได้เอามาขยายไว้ที่นี่ครับอีกหน่อยจะได้มียอดผักกูดทานนี่ครับพริกไทยกับว่านรางจืดนะครับเดี๋ยวมาปลูกใส่ต้นหูกระจงไว้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มัน เหมือนมันร่มร่มมากเลยครับร่มร่มเกินไปเปล่าไม่รู้ครับแสงไม่ค่อยมีแต่เดี๋ยวลองดูครับ เราค่อยมาติดตามกันว่าตรงไหนที่โอเคบ้างครับที่ที่เหมาะกับต้นไหนครับ ครับเราก็จะมาสรุปนะครับว่าต้นไม้ที่เราปลูกประมาณเดือนที่แล้วครับ มีต้นไหนที่ไม่รอดบ้างก็จะมีต้นยางนานะครับไม่รอดหนึ่งต้นแล้วก็กระถินเทพากระถินเทพาเนี่ยมันเหมือนเป็นโรคครับหนึ่งต้นแล้วก็จะมีพวกต้นเล็กต้นน้อยครับเช่น ต้นมหัศจรรย์นะครับไม่รอดนะครับปัญหาที่พบหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำนะครับเพราะว่าผมปลูกทิ้งนะครับไม่ได้ ไม่ได้มีเวลาขึ้นมาดูแลเลยครับใบส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแห้งเหี่ยวครับขนาดเราใช้การเด็ดใบเขาออกครับเพื่อลดการคายน้ำไปแล้วนะครับก็ยังเห็นปัญหานี้อยู่นะครับส่วนปัญหาต่อมาก็คือจำชื่อต้นไม้ไม่ได้ครับว่าตัวเองปลูกต้นไหนไปไว้ตรงไหนบ้างครับก็ด้วยเหตุผลนี้ครับมันก็จะทำให้เวลาที่หญ้ามันขึ้นมาด้วยเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นต้นมันเลยครับบางทีอาจจะเผลอตัดไปโดนด้วยก็ได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่มือใหม่แบบผมนะครับก็คือใช้ไม้นะครับแล้วก็ปักเอาไว้ตรงบริเวณต้นไม้ที่เราปลูกนะครับแล้วก็จะเขียนไว้ด้วยว่าต้นนี้ต้นอะไรนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เรามาตัดหญ้าครับหรือว่าหลังจากเนี้ยเราก็จะรู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับแล้วก็มีต้นนี้อยู่ตรงนี้นะอย่าระวังอย่าไปตัดหญ้าโดนนะครับเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยต้นหญ้าจะโตเร็วมากเลยนี่ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับต้นหญ้าก็สูงประมาณเข่าละโตไวมากเลยไหนจะมีพวกวัชพืชที่หน้าตาคล้ายๆต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะลงพวกพริกไทยแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับที่ ทานได้นะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ว่าต้นไม้ทั้งหมดที่เราปลูกไปเนี่ยมีต้นไหนที่รอดบ้างเลยครับ แล้วก็ต้นไหนเนี่ยที่ขึ้นได้ดีนะครับ แล้วก็อัตราเจริญเติบโตดี ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย